สวัสดีครับ จากช่อง Kirxiao นะครับวันนี้ก็มีข่าวเด็ดมาให้เพื่อนๆนะคะวันนี้วันที่ 27 เดือน 12 65 มีข่าวอะไรบ้างไปรับฟังกันได้เลยครับ ข่าวแรกนะครับ เปิดตัว Red Magic 8 Pro แล้วก็ Red Magic 8 Pro Plus Gaming Smartphone นะครับดุดันชิป Snapdragon 8 Gen 2 กล้องหน้าล่องหนด้วยนะ แล้วก็มีชาร์จไว 165 วัตต์ ราคาประมาณ 20,000 บาท เดี๋ยวมาไล่สเปคก่อนนะครับ ไอตัว 8 Pro ธรรมดาเนี่ย ตัวนี้เป็น AMOLED นะ หน้าจอ 6.8 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD Plus อัตรา refresh rate 120 Hz นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยกล้องหลังให้มา 3 ตัว เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล เลนส์ที่ 2 นะครับก็เป็น Ultra Wide 8 ล้าน แล้วก็ macro 2 ล้าน ส่วนกล้องหน้าให้มา 16 ล้านพิกเซลครับ แน่นอนนะครับว่าตัวนี้มีพอร์ต USB Type C มาให้ แล้วก็มีช่องหูฟัง 3.5 ตัวนี้แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมนะครับ แล้วก็ชาร์จไว 80 วัตต์ด้วย คือชาร์จจาก 0 ถึง 100%เนี่ยประมาณ 35 นาทีเท่านั้นเอง ส่วน Red Magic 8 Pro Plus นะครับ สเปคจะค่อนข้างที่จะเหมือนตัว Pro เลย แต่ว่าจะต่างกันนิดหน่อยก็คือ ระบบชาร์จไวตัวนี้จะได้ 165 วัตต์เลย แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะเหลือเพียง 5,000 มิลลิแอมเพื่อนๆ คนไหนสนใจนะครับก็สามารถเปิดสั่งจองได้แล้วที่ประเทศจีนวันนี้วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วตั้งแต่วันที่ 28 ธันวานี้ 10 โมงนะครับที่ประเทศจีนเลย ราคาเริ่มต้นนะครับสำหรับแรม8 ROM 128 เนี่ยเห็นอยู่ประมาณ 19,900 บาท อันนี้คือตัว 8 Pro นะ ส่วนตัว 8 Pro Plus เนี่ยแรม 12 ROM 256 ราคาอยู่ประมาณ 26,000 บาทครับ ต่อไปมาดูข่าวที่2นะครับเกี่ยวกับมือถือ Samsung Galaxy A54 5G แล้วก็ตัว A34 5G จอเปิดตัวนะครับปี 2023 กับชิปตัวใหม่แล้วก็ฟีเจอร์ใหม่นะครับสำหรับชั้นเรือธงเลย และแน่นอนนะครับว่าไม่มีรุ่นพี่อย่าง A74 แล้วครับ เห็นว่าสเปคที่หลุดมานะครับตัวชิป A54 5G เนี่ยคาดว่าจะใช้ชิปเป็น Exynos 1380 โดยมีกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ตัว Galaxy A34 5G เนี่ยจะมากับชิป Exynos 1280 ส่วนกล้องหลัก 48 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่นะครับประมาณ 5,000 มิลลิแอมเลย และคาดการณ์ว่าช่วงไตรมาสแรกของปี 2023 นะครับเหมือนปีก่อนๆเลย อาจจะเปิดตัวนะครับ ยังไงเดี๋ยวถ้ามีข่าวอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนะครับ ต่อไปข่าวที่ 3 นะครับมาดูมือถือเปิดตัว HONOR 80 GT แรงด้วยชิป Snapdragon 8 Plus Gen 1 ครับ ตัวนี้หน้าจอ AMOLED นะ สว่างคมชัด แล้วก็มีระบบระบายความร้อนด้วย VC ราคาอยู่ประมาณเริ่มต้น 16,400 บาทครับ ส่วนสเปคที่เขาให้มานะครับคร่าวๆก่อนเลยก็คือชาร์จไว 66 วัตต์เลย หน้าจอเป็น 6.67 นิ้วด้วยนะ ความละเอียดเป็น Full HD Plus อัตรา refresh rate 120 Hz เลยครับตัวนี้ ส่วนแรมนะครับก็จะมี 16 จิกด้วย ความจุก็ 256 จิก โดยมีแบตเตอรี่ 4,800 มิลลิแอมนะครับ กล้องหลังจะมีทั้งหมด 3 ตัวเลย เลนส์หลัก 54 ล้านพิกเซลเลย เลนส์ที่2 Ultra Wide 8 ล้านนะ แล้วก็ macro 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้ามีความละเอียด 16 ล้านพิกเซลครับ เห็นว่ามีทั้งหมด 3 สีนะ มีสีเงิน สีขาวมุก แล้วก็สีดำ ส่วนราคาเนี่ยเห็นว่าแรม 12 ROM 256 เนี่ยอยู่ประมาณ 16,400 บาท และตัวแรม 16 ROM 256 เนี่ยอยู่ที่ 17,900 บาทครับ ในเบื้องต้นนะครับคาดว่า HONOR 80 GT เนี่ยจะวางขายที่ประเทศอื่นก่อน ซึ่งอาจจะมีความจุรุ่นอื่นนะครับเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะครับ ต่อไปมาดูข่าวที่ 4 นะครับ บริษัท TSMC เตรียมเปิดไลน์ชิปเซ็ต 3 นาโนเมตรสำหรับ Apple นะครับ ประเดิมเจ้าแรกด้วยชิป M2 Pro สำหรับ MacBook ปี 2023 ครับ โดยผู้ผลิตรายใหญ่นะครับ เตรียมเปิดตัวชิป 3 นาโนเมตรปลายปีนี้ ซึ่งลูกค้าแรกนะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหน VIP อย่าง Apple นั่นเอง ที่โรงงานไต้หวันนะครับ โดยมีผู้ผลิตโรงงานในวันที่ 29 ธันวานี้ แล้วก็เปิดเผยรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับการขยายผลิตภัณฑ์ในอนาคตด้วย ส่วนลูกค้ารายแรกนะครับก็ประเดิมด้วย Apple ซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ของ TSMC มาอย่างยาวนานนะครับ สอดคล้องกับรายงานก่อนหน้านี้ที่ระบุว่า Apple เนี่ยมีแผนผลิตชิปรุ่นใหม่ขบวนการ 3 นาโนเมตรครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดีกว่านะครับว่าชิปตัว M2 Pro เนี่ยที่ผลิตด้วยสถาปัตยกรรม 3 นาโนเมตรของ TSMC ที่จะมาใส่ใน MacBook เนี่ยจะแรงขนาดไหนครับ เดี๋ยวไปติดตามด้วยกันครับผม ต่อไปข่าวที่ 5 นะครับ OnePlus 11 เตรียมเปิดตัวรับปีใหม่ 4 มกรานี้ ยืนยันขุมพลัง Snapdragon 8 Gen 2 เห็นว่าสเปคจัดให้มาคือโหดเหมือนกันนะครับ เป็น Snapdragon 8 Gen 2 จับคู่กับแรม 16 จิกเลย ส่วนความจุจะอยู่ที่ 512 นะครับ แล้วก็ถ่ายภาพโดยมีเทคโนโลยีการถ่ายภาพ Hasselblad ด้วย ซึ่งจะมีสีทั้งหมด 2 สีนะครับ คลาสสิกเลยมีสีเขียวแล้วก็สีดำ เดี๋ยวเรารอติดตามไปพร้อมกันดีกว่าว่าวันเปิดตัวเนี่ยจะมีฟีเจอร์อะไรเด็ดๆบ้าง เดี๋ยวมาอัปเดตกันให้อีกทีครับ และนี่ก็คือทั้ง 5 ข่าวนะครับที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบนะครับข่าวสารแนวนี้นะครับฝากรบกวนกดไลค์กดติดตามให้ช่อง Kirxiao ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับผม